หมอสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีเฮ้ยดวงตกหนักมากแต่ถ้าอยากจะเสริมดวงขึ้นให้มันดีขึ้นไปอีกนะ199
ปากซอย20นะหมอ
เอออีฟช่วงเนี้ยใกล้สอบเสร็จแล้วแกหางานได้บ้างยัง
ตอนนี้ก็ดูดูอยู่ที่หนึ่งแบบเงินเดือนก็ดีสวัสดิการก็ดีนะน่าจะเลี้ยงพ่อแม่สบายอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวเราไปดูดวงกันไหมจะได้รู้ว่าได้งานหรือเปล่า
ที่ไหนอ่ะ
เออนั่นนี่ไปดูที่ไหนดีอ่ะ เฮ้ยนั่นไงป้ายดูดวง
เฮ้ยจริงด้วย
ไปไหม
ไปปะ
หมอสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีเฮ้ยหน้าตามีสง่าราศีดูดีนะเราเนี่ยอืม
ไม่ใช่เอาหมอผมมาดูไม่ใช่คนนี้ครับ
อ๋อเอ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 อใช่เออ ดูไปแล้ว หน้าตาดวงตกนะเนี่ย มาจับไพ่เช็คดวงหน่อยเร็ว โห ได้ใบนี้เลยเหรอเนี่ยดวงตกหนักมากต้องเต้นบูชาเจ้าพ่อกุ๊กกุ๊กเลยนะต้องรีบเต้นแล้วนะเอ้าลุกขึ้นเต้นเลยเร็วเร็วเต้นเนี่ยเต้นบูชา พ่อไก่กุ๊กกุ๊กเนี่ยเร็ว เออพอแล้วพอแล้วหยุดเต้นหยุดเต้นเจ้าพ่อกุ๊กกุ๊กเขา happy แล้วเขาโอเคแล้ว อืม ก็บ้าที่เต้นจริง <laughs> อ่ะดวงเธอดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าอยากจะเสริมดวงขึ้นให้มันดีขึ้นไปอีกนะตรงนี้เลยไข่เจ้าพ่อ
เท่าไหร่อะหมอ
อืมถูกถูก99 บาท
99เลยเหรอหมอ
แพงไปเหรอ
เอามาเลย3 ฟองเอาแบบทิกแท็กโทเลยหมอจัดไป
โอเคเดี๋ยวหมอใส่ถุงให้สามฟองเนาะ
ครับ ช้าช้าช้า
เดี๋ยวมันแตก มีอะไรจะถามหมออีกไหม
เรื่องนี้เลยหมอเรื่องความ
ความรัก
ดูดีอะเราอะ
มันต้องหมอรู้ได้ไงไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละหมอคือกันนั่นแหละแล้วมันเป็นยังไงอะหมอความรักผมเนี่ย
มา เรื่องความรัก จับให้เลย อืมว่าไปเนื้อคู่เรากำลังมาเลยนะเนี่ยมีไฝที่มือขวาใส่เหล็กดัดฟันด้วยนะตัวขาวน่ารัก
ป๊าดสเปคเลยเด้อ
แต่ดูท่าแล้วอ่ะคบกันไม่ยืดไม่ยาวนะถ้าอยากจะคบกันให้ยืดยาวต้อง บูชาดอกดาวเรืองให้เจ้าพ่อกุ๊กกุ๊ก
เท่าไหร่อะหมอ
199ความรักจะได้รุ่งเรืองไง
ปากซอย20นะหมอ
อืม นี่ดีกว่าปลุกเสก
เอาก็เอาอะ
อ่า ยังไงก็ ขอท่านจ้ะ
สาธุ จบแล้วใช่ไหมหมอกลับแล้วครับลาแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยว นี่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 ทั้งหมด
เท่าไหร่อะหมอ
800 บาทถ้วน
คิดว่าฟรี
เสร็จแล้วก็ไปสิ
ครับครับฮะเสียแล้วก็ปอย โอ้โหจานหลอกหมดตัวเลยดีนะจานบอกว่าได้เจอเนื้อคู่อ่ะ อุ้ยโทษครับ โทษโทษอุ้ยอุ้ยอุ้ยฝ่ายอุ้ย
อืมว่าไปเนื้อคู่เรากำลังมาแล้วเนี่ยมีไฝที่มือขวาใส่เหล็กดัดฟันด้วยนะตัวขาวน่ารัก
สเต็กเลยอะมีไฟที่มืออะ
เฮ้ยจับมือกันได้ไงเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะสเต็กเหรอ
โหออกมายังไม่ถึงไหนเลยซวยอีกแล้ว ไหวไหมเนี่ยเพื่อนซวยเพราะสาวอีกแล้ว ไปไป ลุกลุก
เช้าแล้วเหรอ
เป็นไรปะเนี่ยอีฟ
เราไม่เป็นไรหรอกแต่น้องเขาน่าจะเป็นเยอะกว่าเรานะ
ไปดูกันเถอะ
ไป
โอ้จะพอกุ๊กกุ๊ก อ่ะเข้ามาเข้ามา ที่นัดไว้สินะอ่ะนั่งก่อนเลยนั่งนั่งนั่ง อืมแล้วเรียนปีไหนกันแล้วเนี่ยสองคนเนี้ย
พวกหนูอยู่ปี 4กันแล้วค่ะ
ปีสี่ ปีสี่ปีสี่ปีสี่เขาเรียนอะไรกันเนี่ย ถ้าไม่เรื่องรักก็ หางานหางานเออเอาเรื่องหางานแล้วกัน หางานกันอยู่ละสิท่า
ใช่ค่ะพวกเรากำลังหางานกันอยู่ค่ะ
อืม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 หน่วยก้านดีเหมือนกันนะมีคนทักเรื่องงานมาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่หนูค่ะ
เออ เออเออคนนี้แหละคนนี้แหละไงก็ลองไหว้เจ้าพ่อกุ๊กกุ๊กไหม
กูก็อะไรอ่ะ
อืมอย่าขำนะอย่าขำนะนี่ของศักดิ์สิทธิ์นะก่อนหน้าเนี่ยคนที่เขาบูชาพร้อมกระดอกดาวเรืองไปเนี่ยชีวิตเขารุ่งเรืองกันทุกคนเลยนะสนใจไหม299
แพงอยู่ดีอ่ะ299เอง ตังค์ศึกษาเว้ย
อืมคิดว่าไม่ได้ยินเลยไงเนี่ย อ่ะอืมงั้น199ก็ได้เห็นว่าเป็นนักศึกษานะลดให้
เอองั้นก็ได้ค่ะ
อ่ะ รับไปอ่ะพนมมือขึ้นมา ท่องตามนะกุ๊กกุ๊ก say hello นี่กุ๊กกุ๊ก
กู กู
อย่าขำอย่าขำจริงจังอย่าขำ เจ้าพ่อไก่เจ้าพ่อไก่มาแล้ว เจ้าพ่อไก่ไปแล้วเจ้าพ่อมาบอกว่าสิ่งที่พวกเธอสองคนขอจะเป็นจริงและสมปรารถนา งั้นเรามาถวายปัจจัยให้เจ้าพ่อกุ๊กกุ๊กก่อนเนาะ ได้แค่นี้เหรอเนี่ย อย่างน้อย สองคนนี้ต้องให้ได้1,000อ่ะ ดูไปแล้วเธอสองคนเนี่ยหน้าหมองๆนะ พี่มีอะไรมาแนะนำน้ำตาเจ้าพ่อกุ๊กกุ๊ก ใช้แล้วหน้าใสไม่หมองเลยขอบอก
ตากุกกุกน้ำตาไก่อีกแล้วเหรอ
น้ำตาไก่อยู่ว่า
เอาไหมอ่ะ
ไม่อยากลอง
เนี่ยคนที่ใช้ก่อนหน้าเนี่ยเป็นดาราดังในเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะไม่ลองไม่รู้นะขอบอก
แล้วมันขวดเท่าไหร่อะคะ
ไหนๆก็เหลือขวดสุดท้ายแล้วก็ พี่คิดแค่100
ก็ไม่แพงนะเอาไหมแบ่งกันลองก็ได้โอเค นี่ค่ะ
มีอะไรจะถามอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ค่าดูดวงคนละ200
200เหรอคะค่ะค่ะ200จ่ายแล้วอะ จ่ายแล้ว เหลือ เราเหลือ100เดียวอะ ร้อยเดียว โอเค นี่ค่ะ400
โอเคไงก็ขอบคุณนะครับแล้วยังไงก็อย่าลืมมา check up ดวงหน่อยล่ะเผื่อทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้นแต่ยังไงออกจากนี้ไปอ่ะดวงดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ได้ค่ะ
ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะ อ๋อเดี๋ยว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 ถ้าเจอกล่องบริจาคหรือเจอใครแถวเนี้ยก็บริจาคเงินไปเถอะ ทำมากได้มากนะ โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ ก็ดีอยู่ ใช้ได้ใช้ได้
เอออีว่าปะหมอดูคนเมื่อกี้แปลกๆเนาะ
เขาก็อาจจะดูแม่นก็ได้นะต้องรอดูไปก่อน
จริงเหรอจ่ายก็แพง
ทำบุญบริจาคให้คนตาบอดไหมคะทำบุญคนตาบอดไหมคะ
เฮ้ย
ทำบุญคนตาบอด
นี่ไง หมอดูบอกให้เราบริจาคเงินเยอะๆอ่ะ
เออเอาไหมแบ่งกัน
ทำบุญนะทำบ
โอเคุ
ญ
100ก่อนคนละ50
โอ้ยทำเยอะได้เยอะนะคะทำบุญเยอะๆก็ได้บุญเยอะๆค่ะ
เยอะได้เยอะ เอาอีกไหมได้
ทำเยอะก็ได้เยอะได้ขึ้นสวรรค์เลยนะคะ
100 ก่อนด้วย100
ได้ขึ้นสวรรค์
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยพี่เขาเลี้ยวได้ไงอ่ะ
สงสัยเขาชินทางแล้วมั้ง ไปเถอะไปเถอะปะรีบกลับหอ แล้วกลับไงกันดีอะ BTS ปะเร็วดี
เออ
ได้ เฮ้ย กุญแจหายอะ
กุญแจหอ
ฮะกุญแจหายเหรอ หรือว่าทำตกเมื่อกี้ปะที่หยิบตังค์เมื่อกี้
เออน่าจะใช่อะ
หาดูดีๆหรือยัง
ไม่มี น่าจะลืมไว้ที่สำนักหมอแน่เลย
เออ น่าจะใช่นะ
แต่ไปดู
ปะ
เหนื่อย
ไม่รับบริจาคค่ะ
ไม่ได้มาขอค่ะมาเก็บค่ะ
เดินเก่งจังเลยนะคะคุณตาบอด
ก็รู้ๆกันอยู่เนาะไหนวันนี้ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยร้อนมาก กุญแจไปไหนไม่รู้อะพี่คนที่บอกเมื่อกี้นี่
3 4โอ้นี่เหนื่อยมากอ่ะ
จริงด้วยต้องถ่ายรูปนี่มันแก๊งมิจฉาชีพชัดๆถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย ซูมเข้าไปที่หน้าให้ชัดเลย
ดูสิ
3 4วันนี้ร้อนมากแก ตาก็ไม่ค่อยจะเห็นแว่นดำอ่ะ
แล้วลูกค้าแต่ละคนที่มาหาฉันนะ ไม่อยากจะพูดแต่ละคน
พวกพี่หยุดเลยนะคะ หนูอัพคลิปลงโซเชียลเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนตาบอด มันไม่ทันแล้วค่ะพี่ หนูถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว ตั้งแต่ตอนนี้พี่นับเงินกัน
เป็นบ้าไม่ทันแล้วทำชั่วก็ไม่เคยสำเร็จ
เป็นไงครับละครเมื่อกี้เนี่ยเวลาเราไปหลอกคนอื่นแล้วเราได้เงินมาเนี่ยมันดีไหมลูก
ไม่ดีเลยครับ
ไม่ดีนะคะเราไม่ควรที่จะไปทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าการที่เราไม่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ไปหลอกลวงคนอื่นเนี่ยในที่สุดแล้วอ่ะกรรมก็จะตามทันเนาะเราควรเลือกที่จะทำงานที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็หมั่นเรียนรู้นะคะเพราะว่าถ้าเราเก่งขึ้นแล้วก็มีความจริงใจที่จะทำให้ดีนะคะในที่สุดแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็เงินก็จะมาหาเราเองเนาะ
ครับ
ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บูม
3 2 Action เจ้าพ่อไก่เจ้าพ่อไก่มาแล้ว
เฮ้ยทำไมเพื่อนเราอะ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย